สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเวทีเฮาวันนี้ทำการแสดงอยู่ที่บ้านเขาเวาครับ เขาเขาเวา บ้านขวาวครับผมอำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ เกิดปัญหาขัดข้องนิดนึงครับ รถไฟครับรถไฟครับ เบรกเพิ่น เบรกเบรกเพิ่นมีปัญหาครับเพิ่น ตรวจเช็คแล้วล่ะครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตรวจเช็คอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่เที่ยงพู้นล่ะครับ ตั้งแต่ก่อนเที่ยงครับ ได้รับการซ่อมแซมครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมาครับก็มาลุ้นซอยกันเอาใจซอยกับรถไฟครับ รถไฟหมายถึงว่าพวกไฟแสงสีเนาะพี่น้องเนาะครับ รถไฟแสงสีเกิดการอุบัติเหตุครับมา ครับเอาใจใส่กันครับ มาให้กำลังใจกันครับผมเอาใจช่วยให้รถไฟมาเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะครับผม ตอนนี้กำลังรออยู่ครับ แต่ว่าก็น่าจะบ่มีปัญหาครับ ครับตอนนี้เช็คกันแล้วครับกำลังเดินทางมาครับ ประมาณไม่น่าเกินชั่วโมงหนึ่งครับ ก็น่าจะ มาถึงครับผมเฮ็ดอยู่ร้อยเอ็ดนี่ครับระยะทางก็ประมาณ มาเสนี่ก็สามสิบห้าบ่เกินสี่สิบโลครับ แสดงว่าเมื่อกี้เช็คกันแล้วครับกำลังเดินทางออกมาครับ เช็คกันแล้วกำลังเดินทางออกมาครับ มาครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคราวเดียวครับ ไฟขึ้นเสียนเสียบขึ้นเสียบครับบ่ถึงสามสิบนาทีจบครับ เอฟ ซี ก็มาปูสาดปูเสื่อรอแล้วครับพี่น้องครับผม
อะไร
เอฟ ซี มาปูสาดปูเสื่อรอแล้วครับ
อ้าวก็ยังมาเห็นไปแล้วก็สิเนี่ยนอนเราว่าหนา
<laughs>
จ้า
เสียบี้ครับมาถ่ายคลิป
คิดฮอดหลายคิดฮอดพระยายโจกับพี่น้องอุ้งอิง
โอ
ครับ
้
เลยฝ่ามาเป็นบ่
ครับ
สาวลำซิ่งอุ้งอิงคนสวย
ครับ นั่งถ่าก่อนนะเด้อ
ค่ะจ้าเห็นแต่ป้ายแล้วก็สินอนถ่ายจักนิด
ครับ
บ่ได้อันมักหลาย
ระบบ
แต่งผ้าเขาไว้ให้ลูกให้เต้า
ระบบไฟระบบหยังยังบ่ทันมาฮอด
เบิ่งสองสามมื้อก็ไปพุ่นนั่ไปพุ่น
เจ้า โอ
บ้าน้ตาโค้งมาบ้านหยังก็เข้าไป
เว้าเป็นตา เว้าเป็นตาทีมงานสาวน้อยมีแห้งคักแท
ว้ายบ่ว่าแต่มีแห้งแล้วข้างครบแล้ว
้
มักหลายเบิ่งแหน่เขาเที่ยงวันกินได้นี่
ครับ ฮะ
เขาเที่ยงวันกินเอาต้องห่อเขามาเดี๋ยวก็ไปซื้อก่อน้
โอ ยดีดีครับดีดีมากเลย
ย่านบ่ได้นานาเมียมักหลายอยากเบิ่งน้องอุ้งอิงหลาย
ครับ ครับ
มันมาจากไสล่ะครับนี่
อาสามาจ้า
โอ้อาสามารถจาก
บ้านกุดเขียวเด้อ
จากกิโลครับจากนี้อาสามารถ
โอ้ยเฮาก็บ่ได้สั่งเด้อ
สิบกว่าค่ะ
สิบกว่าเพราะว่ามื้ออื่นผมมื้ออื่นผมออกไป
ไปมองไดสิเป็น
ไปอุทุมพรครับ
ลัดทาง
อุทุมพรครับต้องผ่านต้องเข้าแล่นเส้นสะอาดสามารถนี่แหละครับผม
อาสามารถ
โอ้ยเสียดายเฮาก็มาแต่เช้าๆก็สิไปซื้อข้าวโพดมารอบ่
แม่น
อืม
เห็นพ่อใหญ่แหลมก็มีแห้งแล้วล่ะ มารอท่าจ้ามักหลาย
<laughs>
พ่อใหญ่โจมันมีลำเพิ่นลำแพนแล้วน้องอุ้งอิงก็เป็นลำซิ่งนะ สาวน้อยลำซิ่งอุ้งอิงคนสวยนะ ไปตั้งซื้อมาเบิดมือมันเนาะ
โอ้แน่นอนครับ
เอาอันหัวหน้าโจเรามีแล้วเนาะน้องลำแพนลำเพิ่น ลูกสาวผู้เฮ็ดถ้าเราลำเรารวยก็สิเป็นน้องลำซิ่งนะ น้องลำซิ่งอุ้งอิงคนสวย หุ่นรถพ่อใหญ่โจมาแล้วมั้ง
บ่แม่นครับ
ว่าแม่น
น้องรถ อันนั้นครับมันจะเป็นรถวัดพระเอกวัดครับ
อ๋อ บอกเพิ่นได้เด้อบ่ข่อยหักเพิ่นแฮงแฮงเดี๋ยวนี้ข่อยสิตาบอดย้อนข่อยเบิ่งในโทรศัพท์
<laughs> ฝากด้วยนะครับ
ตาไหลว่าซั่นเบิ่งอย่าเบิ่งเห็นอุ้งอิงแล้วเบิ่งแล้วมีแฮง
ช่อง ครับช่องป๋าโก้ฝากหน่อยเด้อป๋าโก้ลำเพลิน Official ช่องป๋าโก้ครับ
มักหลายมักหลาย
ช่อง YouTube ป๋าโก้ ครับตอนนี้กำลังล่อล่อไฟอยู่พี่น้องครับ เอาใจช่วยครับ ไฟยังบ่ทันได้ขึ้นจักดวงเลยพี่น้องมีแต่ไฟลาวสาวน้อยครับ ไฟ แอล อี ดี หน้าเวทีครับพวก ลำโพงพวก มอนิเตอร์ครับอยู่รถคันนั้นเบิดเลยพี่น้องครับ เกิดปัญหาติดขัดเรื่องระบบเบรกครับ เพิ่นเอาเข้าไปเช็คอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่ ตั้งแต่เที่ยงหมดแล้วครับตั้งแต่เที่ยง เที่ยงกว่าๆ ตอนนี้เช็คกันเรียบร้อยแล้วครับรถกำลังเดินทางมาครับพี่น้องครับ ไม่ต้องห่วงครับ จวดจาดฟาดปึมแน่นอนครับ จวดจาดฟาดปึมแน่นอนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดเลยครับ ทุกอย่าง เรียบร้อยหมดแล้วครับรอแต่ ระบบไฟครับ มอนิเตอร์เครื่องเสียงกับ ไฟอยู่รถคันนั้นเบิดครับ เอามาลุ้นมาให้กำลังใจครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ ระบบเบรกเนาะครับเนาะมันก็ต้องเฮ็ดแหละครับเพื่อความปลอดภัยครับ เพราะว่าก็เห็นแต่วงอื่นคณะอื่นเนาะรถ ทีมงานครับลงข้างทางบ่อยๆครับ เราก็บ่อยากให้เกิดกรณีแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันใดมันบ่ดีอันใดมันแจ้งเตือนเราก็ต้องมีการตรวจเช็คครับผม อันไหนไม่ดีอันไหนที่มันแจ้งเตือนเรามาต้องเช็คครับ ครับเตรียมพร้อมไว้ครับเพราะว่าเราเดินทางไกลเลยทุกเนาะเข้ากรุงเทพแฮ่ง รถเยอะพี่น้องครับ ช่วงปลายๆเดือนนี้เรามีงานเข้ากรุงเทพและปริมณฑลเนาะรถหลายด้วยครับ รถเยอะครับ อืมเพิ่นประกาศ เอ่อ เพิ่นเอิ้นเพิ่น <laughs> เพิ่นเพิ่นไล่แล้วพี่น้อง เพิ่นไล่แล้วเพิ่นไล่แล้ว
นะครับยกเว้นร้านค้าเด้อร้านค้ากัน
เพิ่นไล่ไปซื้อบัตรแล้วพี่น้อง
ขอความร่วมมือพี่น้องครับที่ผู้สาดผู้ยังนะครับ
เอาสิไปซื้อตำบักหุ่งก่อน
ไปซื้อบัตรนะครับผมไปซื้อบัตร ทาง ฝ่ายจัดงานขอขอขอเคลียร์นะครับขอเคลียร์บัตรครับ ตอนนี้เปิดจำหน่ายบัตรแล้ว ขอความร่วมมือครับพี่น้องครับขอความร่วมมือนะครับ
ตอนนี้เราก็ทุ่มพี่น้อง
ตอนนี้เครื่องเสียงรถมิกนะครับกำลัง เดินทางอยู่นะครับเปิดบ่ได้เลยเลยอาศัยมิกหน่อย เอาพี่น้องครับ
อัปเดตสถานการณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ ฝากกดติดตามครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อพี่น้องจะไม่พลาดคลิปนะพี่น้องเนาะ กระดิ่งครับสำคัญกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเนาะกดติดตามเราต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ครับ อัปเดตสถานการณ์ทุกสถานการณ์ครับบ่มีหมกเม็ดครับ ไม่มี หมกเม็ดไม่มี แต่งเติมครับ ยังไงก็รายงานให้ครับความคืบหน้าครับผม จากป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ มาลุ้นซอยกันมากับเป็นกำลังใจช่วยกันกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้ไม่ข้ามโฆษณาเนาะฝากไว้เนี่ยครับ <laughs> ถ่ายคลิปครับผมไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ